Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมในค่ำคืนที่ลีกกำลังระเบิดขึ้นนะครับอ่าผมเห็นบอสด้วยนะครับเอ้ยไม่ได้แล้วต้องเข้าไปตีนะเพราะว่าเราจะได้ลุ้นรับนกนานาพันธุ์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้วิบวับมากมายไปหมดเลยว้าวเราจะเปิดได้สักใบนะดูของรางวัลเนี่ยเฮ้ยมีดินเอพันหนึ่งอ่ะโอ้โหสองใบเลยนะครับก็อ่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่า <laughs> ยังไงก็ต้องตีลีกก่อนอยู่แล้วนะครับในค่ำคืนนี้นะอ่าก็ลีกที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือ <laughs> เปิดแล้วนะครับเออก็คือเจเอ GIGANOTOSAURUS นะครับผม Gen สองนะ <laughs> เอ้ยลุยเลยดีกว่าไหมนะเพราะว่าก็ล่วงเลยมานานแล้วตอนนี้ผมเข้ามาตอนสองทุ่มกับสี่สิบนาทีนะครับต่อให้ทุกคนไปก่อนนะครับ <laughs> เพิ่งว่างไงโอเคลุย มัว มาจัดกันแบบเน้นๆหนักๆไปเลยนะผมก็จะเอาแบบสูตรเดิมเลยตั้งแต่ผมเริ่ม <laughs> ผมจะเอาเป็นตัวอ่าเอาไม่ได้ไม่ได้ต้องเอานี่ไปก่อนนะครับนี่นี่โอเคลุยอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับนี่ก็เป็นศึกการทวงแค้นของผมนะครับจากลีกก่อนนะที่ผมไม่ได้นะครับตอนที่มันเปิดนะครับ <laughs> ตอนนั้นก็เป็นลีกที่แบบว่าสมัยผมเล่นนี้แรกๆเลยนะครับผมเพิ่งจะเลเวลสิบได้มั้งนะครับ <laughs> โจมเต้เรื่องคิดมากตายซะอย่าอยู่เลย เพื่อการไต่เต้าของฉันฉันจะต้องไปถึงจุดสูงสุดให้ได้แล้วก็เอา GIGANOTOSAURUS มาเป็นของฉันมาเลยฉันจะลุยสู้ไปกับจูเตียงโกซอรัสนี่แหละมาเลย มา อือช้าจะจัดนะครับโอ้โห ผมก็เก็บไปสอง <laughs> น่านป้องกันหนึ่งรู้งี้โจมตีก็ดีอ่ะโถเอ้ยแต่ว่า stack มันก็ไม่พอแล้วนะครับที่จะป้องกันผมอีกต่อไป <laughs> มาเลย โอ้ยคิดช้าจัดๆเลยอ่ะ มาเลย <laughs> ผมจะโจมตีหนึ่งสองสามนะครับแล้วเก็บไว้สองตายชัวร์ไม่กลัวมั่วนิ่มเฮ้ยรู้อยู่แล้วมึงต้องป้องกันสองอยู่แล้วตายเอื้อเรียบร้อยมันไม่โจมตีเราเลยอ่ะแล้วตัวนี้ก็แพ้ทางมันจะจัดให้มีเจ็ดก็ยังล้มเราไม่ได้นะมาเลย จะป้องกันไหมหรือจะทำยังไง หรือแกจะกลับบ้านไปแล้วเอาการ์ดไปฉันไม่ยอมนะผมโจมตีเลยนะเพราะมันมีแค่สี่นะ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย เอ้ยซ้ำเรียบร้อยหูฟาดเข้าหน้าพอดีเลยนะครับจังหวะได้โอเค <laughs> ชนะไฟยกแรกนะครับ เฮ้ยยี่สิบสองแต้มตามระเบียบ <laughs> เออปกติก็ได้ยี่สิบสองแต้มอยู่แล้วนะครับเอ้ย แสดงว่าคนอยากได้กันจะจัดเลยทีแรกโอ้โหยังอยู่อันดับที่เก้าสิบฝ่าเลยนะครับอืมโหดจะจัดเฮ้ย มา ในวันแรกนี้ผมเอาแค่แรงทองก็พอ <laughs> ขอไม่เยอะเลยแรงทองก็พอมา เออชม อันดับที่เก้าสิบนะครับไปไล่ต่อนะครับ <laughs> ก็เอาราวๆเดิมนะเพราะว่าผมยังเหนือฟเยอะเลยนะครับอ่าผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้อ่าเนื้อไม่ต้องนะครับเอาแค่นี้ก็พอ ลุยอ่าผมก็กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ใช้โฆษณาอยู่พูดตรงๆเลยเฮ้ยค่อยดูดีกันหน่อย <laughs> แต่นายวางตัวไม่ดีสักเท่าไหร่นะฉันจะบอกให้ ฉันมีสิทธิ์ชนะฟับนายได้ได้ทันทีเลยนะจะบอกให้อ่ะโจมตีก่อนเลยนะเปิดฉาก <laughs> นี่นะกาลีมีมัดเอาสิเจ็บละสิเอาสิละสี่สิบเอ็กโอ้ยเลือดน้อยกว่าพลังโจมตีเปลี่ยนตัวชัวร์เปลี่ยนไหม เอ้ยไม่เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเถอะขอร้องเดี๋ยวมันจะง่ายไปโอเคไม่เปลี่ยนตัวนะผมก็จะทำอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ไว้เดี๋ยวใช้ตัวน้ำตัวที่สองเกินกินให้หมดเลยนะครับเอา มีสามทำยังไงล่ะเปลี่ยนตัวสิ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมันพยายามไม่เปลี่ยนตัวนะครับเพื่อที่จะเล้งเก็บ stack นะครับมาเลย ผมเดาเอานะ <laughs> โอ้ยใส่หัวใหญ่กะลิมิมัด เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยอะไม่ได้การนะโจมตีหนึ่งสองสามนะครับเหลือไว้เพื่อนสองตามสูตรนั่นไงตายตายทันทีโอเค ไปแล้วนะครับ กาลิมิมัดก็ไปหนึ่งแล้วครับอ้าวมี gen สองก็ไม่บอกนะแต่เลเวลห้านะครับมาอยู่ส่วนพี่นี่ฟ้าจะได้เป็น level max มาเลย เอ้ยไม่กล้าดูสิ แรปเตอร์ไม่กล้ากระโจนใส่นะเพราะว่าหนามโหเกาะโล่ลำเยอะมากดาวเอาเฮ้ยโจมตีห้าเลยตายนะโอ้โห โดนกัดเข้าที่หน้านะโอเคแต่ว่าผมก็ปลอดโปร่งแล้วทีนี้ <laughs> สบายดื้อเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสี่เลยได้โชว์ไม่ตายอีกแล้วนะครับอือโชว์จัดๆช่วงนี้โอเค มา โอ้โหตัวเหมือนกันเลยอะลิมโนเหมือนกันเลยนะครับมา ดูซิว่าลิมโนของใครจะแจ๋วแจ่มกว่ากันนะครับถ้าผมโดนสี่ผมตายเหมือนกัน <laughs> ผมว่ามันไม่กล้าโจมตีสี่อ่ะเอาดิ มา เฮ้ยโจมตีหนึ่งน้อยไปเปล่า <laughs> น้อยน้อยไปที่คิดเยอะเลยนะครับ สำลักน้ำลายเลยทีเดียว <laughs> โจมตีเข้าไป ตายซะของฉันมันของแท้คงกระพันผ่านมายี่สิบแปดศึกแล้ว <laughs> คงมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าผมใช้มันบ่อยเหลือเกินโอเควู้ฮู้ชนะแล้ว เออไอใหญ่เลยสำลักน้ำลาย <laughs> เอ้ยมันโจมตีหนึ่งนี่แหละทำผมแบบว่างงเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยยังไม่ข้ามแรงเลยอ่ะโอ้โหสงสัยต้องต้องฟัดกันแหลกหน่อยนะเนี่ยสภาพนี้ <laughs> มา ยกต่อไปนะครับอือหือเฮ้ยแต่มันก็ดูดีแล้วนะผมว่ามันก็ ดูเข้าท่าเข้าทีแล้วนะครับอ่าผมก็จะอืมต้องเปลี่ยนตัวไหม เอาสักสี่ร้อยแล้วกันผมก็จะเอาเป็นอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อ่า คงถือว่าไม่รังแกนะลุยอ่าผมก็กลับมาแล้วนะครับมาดูคู่ต่อสู้หน่อยเออใกล้เคียง มา ถือว่าเราเลือกผิดตัวไป <laughs> เฮ้ยก็เลือกถูกแล้วเลือกลงถูกช่องนะครับโอเคแต่ผมว่า เรียงไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เรียงไม่สวยเท่าไหร่นะครับอ่าผมก็จะ ตายไหมไม่ตายนะครับ อ่าไม่ป้องกันนะ <laughs> ไม่ป้องกันดีฝ่ามาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วยังไงฉันก็เอาชนะแกได้แน่ๆอยู่แล้วแต่เราจะทำทำเสียงเล็กทำไม <laughs> ทำเสียงเล็กที่ไดโนเสาร์ผมมันหัวเล็กนิดเดียวเห็นไหมอาจจะปากเล็กด้วยนะครับเออ <laughs> เออถ้าเปลี่ยนตัวมาอย่างนี้ก็ลงตัวไหมลงตัวนะผมก็จะ เอ่อต้องป้องกันไหมไม่ป้องอ่ะไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ยิงป้องกันก็อยู่อ่ะแต่เราไม่ป้องกันเราไม่อะไรเลยอ่ะมาเลย <laughs> กล้าโจมตีไหมล่ะสไปโนแรปเตอร์ ถ้าโจมตีสองผมก็ตายนะเนี่ยรู้งี้ป้องกันหนึ่งก็ดีอ่ะโอ้โหระแวงมันระแวงเราอะตัวเรามันใหญ่อะ <laughs> ซุปเปอร์ซอรัสนะครับโจมตีหนึ่งเฮ้ยผมยังอยู่อ่ะโอเค <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวตายได้แล้ว แกไม่สมควรอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้ว แกจะต้องตายไปณตรงนี้ โจมตีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เหลือไว้เพื่อนหนึ่งตายซะอย่าอยู่เลยตบมันพี่เขียวนี่นะ ตัวเล็กกระตีด <laughs> ตายง่ายๆซะอย่างนั้นมาเลย มีสามนะครับอุ้ยมันต้องโจมตีผมหมดแม็กเลยนะเนี่ย <laughs> มันเป็นกลลวงยังไงล่ะจะบอกให้ เนินกัดผมซะแล้วซึมตายพี่เขียวก็ไปแล้วนะครับมาซูเปอร์ซอรัสออกมาอีกที <laughs> ฉันรอดมาจากตะกี้ได้ เพราะแกยังไงล่ะแกนั้นเปลี่ยนตัวไปดังนั้นแกต้องรับอุ้ยไม่พอวะ <laughs> ไม่พอนะครับโอเค นั่นไงเห็นไหมพอไหมล่ะนี่แน่ตายซะ <laughs> นึกว่าโจมตีสองตายนะไม่ตายอุ้ยเอาลอซอรัสอ่ะอย่างเท่ผมชอบโมเดลมันมากเลยนะผมว่ามันเกรียนดี <laughs> หน้าแหลมเฟี้ยวเลยทีเดียว เออแล้วก็มีสันที่แบบว่าเออตรงคิ้วเนี่ยเออชอบตรงนั้นแหละโจมตีสี่โอ้โหโจมหมดแม็กเลยอ่ะโอเค โอ้โห มันพลาดไป stack หนึ่งไม่งั้นผมได้ใช้ไม่ตายอีก <laughs> จัดการมันไมโครพิฆาต ยังรู้สึกไม่ดีอยู่เลยสำลักน้ำลายตะกี้ <laughs> ตายซะเรียบร้อยโอเค งานมันก็มีแบบว่าอะไรบ่งบอกว่าเราจะได้ตัวไง <laughs> อ่ามันก็เป็นสัญญาณบอกนะครับเพราะผมอาจจะมีสิทธิ์ได้ GIGANOTOSAURUS นะครับเฮ้ยมาเวลมาแรงเงินแล้วอะร้อยสิบแปดนะครับตอนนี้เรามีกี่แต้ม <laughs> ห้าอุ้ยแปดสิบเจ็ดอย่าไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วแค่ร้อยสิบแปดเองไม่มากไม่มาก ยังไงเราต้องไปอยู่แหลงทองให้ได้นะครับมาเลยแต่มันเคยเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วอาจจะมีคนได้ไปเยอะแล้วนะครับ <laughs> แค่คิดไว้เฉยๆแปดสิบเจ็ดกับร้อยสิบแปดลุย <laughs> ไดโนเสาร์เราเพียบไปหมดไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> มา อ่าโอ้โหทาเจพาร่าเยอะมาก โคตรทาเจพาร่าเอานี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาโอ้ยทาเจพาร่าทีหลังดีกว่าเอานี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอานี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ทาเจพาร่านะครับลุยอ่าถ้าถามว่าผมอีโวไดโนเสาร์ไว้ทำไมเยอะแยะนะครับมีคำตอบเดียวเลยในใจ <laughs> นั่นก็คือผมจะเอาไว้ไฮบริดยังไงล่ะ <laughs> เรื่องมีแค่นี้ <laughs> อ่าโอ้โหแปดร้อยเลยเหรอหกร้อยแปดร้อยโอ้โหผมเจอของแข่งจัดๆเลยนะเนี่ยเอ่อผม ป้องกันไหมป้องกันนี่ไม่ป้องกันมีสิทธิ์ตายเลยเนี่ยโดนไปป้างหนึ่งมีสิทธิ์ตายเลยเนี่ยดูตัวมันนี่อย่างกับควายอุ้ยใหญ่กว่าควายเยอะต้องช้างสองตัวแล้วมึงเนี่ย สองตัวยังไม่เท่านี้เลยไม่ยังไม่เห็นห่วมเลยนะครับอืมอ่าน่ะเห็นแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวว่าโอเค กะมากัดเราเน้นๆเลยอะ จบไม่โจมตีหนึ่งด้วยแต่ว่าเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ <laughs> พูดไปงั้นแหละไม่ได้เปรียบแล้วเสียเปรียบจัดๆมาเลย <laughs> แต่แกคิดจะโค่นฉันได้ง่ายๆแล้วก็แกคิดผิดแล้ว มายังไงฉันต้องโค่นแกได้สักตัวสองตัวแหละ โอ้คิดมากจะจัดโจมตีหนึ่งนะครับเหลือไว้หนึ่งโอเคโจมตีไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเราอึดทนอมตะนะครับ <laughs> แล้วก็ ต้องป้องกันไหม โอ้โหตัวนี้เลือดเยอะจะจัดเลยอะไม่ได้นะครับต้องมีสแต็กนะครับโอเคป้องกันหนึ่งโหยกลัวกลัวมาก <laughs> กลัวไม่รู้จะยังไงต้องกลัวไว้ก่อนว่างั้นเถอะ มาโอ้โหดูเต้นลำใหญ่เลยอะโอ้โหวีแรปเตอร์เอ้ยตะกี้มันโจมตีผมเท่าไหร่อะผมไม่ได้ดูนะครับ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเลยไม่ได้ดูนะครับ อันแน่อันแน่ <laughs> โจมตีสองเหลือไว้สองนะครับมามีสี่กับสี่นะครับดูที่มันจะทำไง มา มันก็กลัวผมเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าผมนี่ก็กินอายอะความอำมหิตออกไง <laughs> ตายเลยกินอายความอำมหิตเออเรียบร้อยอำมหิตเหลือเกิน <laughs> ตายไปเลยอะมาโดเอ้ย อำมหิตไม่ไหว เอ่อผมต้องคงต้องเปลี่ยนตัวนะโอเค ก็เปลี่ยนไปงั้นแหละ <laughs> ไม่มีสิทธิ์ชนะมันง่ายๆเลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิต้องโจมตีมันโอ้โหต้องโจมตีมันจะ ยันห้าเลยเหรอ แล้วก็นกกับนกเอ่อเหลือสองไม่ไหวแล้วนะครับอืม <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะลูกทีพิฆาตโอเค โอวีแรปเตอร์ก็ไปแล้วนะผมว่าผมล้มได้สองตัวเหลือตัวหนึ่งนะครับ มา มาเจอกันหน่อยมาจอยกันนิดนึง <laughs> เราก็นกด้วยกันนะกูเบามือกันฉันหน่อยละกันโจมตีสี่เลยนะครับเบามือโอ้โหโอ้โหโดนพุงมันก็ไปโอ้โหฉันหุ่นดีฝ่าแต่กลับต้องตาย โอ้โหมีร้อยสิบสองมีร้อยยี่สิบสองเองน้อยจะจัดเลยนะเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหโจมตียันสี่เลย ป้องกันให้หมดนะครับมีเท่าไหร่ป้องกันให้หมดป้องกันให้เต็มเหนียวนี่นะ เรียบร้อย โอ้โหเจ็ดสิบหก โอ้โห <laughs> ใหญ่จริงๆอุ้ยตะกี้ผมป้องกันหนึ่งก็พอนะถ้าพูดกันตรงๆนะ เอ้ยโจมตีสักทีเดียวโอ้โหตื่นเต้นคนตื่นเต้นอยู่แต่ผมโดนสี่ไม่ตายอ้าวนั่นไงยังไม่ตายนะครับ <laughs> เอาซิมันเหลือสองไว้ป้องกันแน่ๆนะครับอ่าผมป้องกันสี่อ่าเหลือห้าฉันก็ไม่ตายโจมมาเลย มาใส่มาให้หมดแม็กมีเท่าไหร่ใส่มาฉันจะได้ขยี้แกให้เละมาเลย อืมผมต้องโจมตีมันถึงสี่เลยนะครับถึงจะล้มได้อ้าว มันเหลือไว้หนึ่งอีก บ้าบอบ้าบอจัดจัดอ่าผมจะ หนึ่งสองสามนะครับ ถ้าผมโดนสองผมไม่ตายนะอ่ะเก็บไว้หนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นเล่นสูตรเดียวกันยังไงล่ะ <laughs> มาเลย กล้าไหมล่ะใส่เข้ามา มาเลย โอ้โหช้าจะจัดเลยอะคนนี้คิด ใช้เวลาสามปีในการคิดนะครับ อุ้ยโจมตีสาม แต่เหลือไว้หนึ่งมันไม่รอดแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละมันเป็นสูตรลับของฉันยังไงล่ะตายซะ ฉันมีเจนหนึ่งแล้วแกเอาเซนสองไม่ฉันตายซะนี่นะ ล้มนักคลืนโอ้โหกัดดังตาบอะตะเกียเรียบร้อย <laughs> ชนะแล้ว โอ้ที่ร้องอูนี่ผมยังไอไม่เลิกเลย <laughs> เอาแรงทองมาแล้วว่ะโอ้โห แรงทองที่รอคอย มีเท่าไหร่อ่ะหุยสองร้อยสามสิบสี่เลยเหรอ อุ้ยห่างกันร้อยฟาเลย <laughs> เฮ้ยเราจะไล่กวดทันไหมเนี่ยเอ้ย เหงาเลยกู <laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเปิดได้การ์ด เจ๋วแจมโอ้โหได้ได้ได้แต่ ดี เอ็น เอ โอ้โหแล้วก็ภูเขาไฟมาอันหนึ่งจะระเบิดแล้วเนี่ยหัวเนี่ย <laughs> เออจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยมา เอาอีกสักหน่อยนะครับอืมแต่ผมเห็นกำลังลบแล้วอ่าผมก็จะเอาเป็นที่ประมาณนะพวกนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ไม่ได้เลย <laughs> ใช้ไม่ได้เลยนะผมกับต้องเปลี่ยนกำลังลบใหม่นะผมก็จะเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกัน ดูไม่เข้าท่าเข้าทีเท่าไหร่ไม่เอาดีกว่านะครับ เออเออเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ เปลี่ยนใจ <laughs> ทำการเปลี่ยนใจเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับโอเคนี่ก็พอน่าจะได้แล้วล่ะถ้าพูดกันตรงๆนะครับลุยอ่ามาดูการแข่งขันกันต่อนะครับอ่าการต่อสู้ที่แบบว่าต้องโอ้ย ดูมันสิ แล้วเราไม่มีน้ำมาสักตัวเลยอ่ะโอ้โหแต่สลับไฟได้สวยงามมากนะครับเออ ผมก็จะ มีสี่ร้อยเลยนะแต่ถ้าเปลี่ยนมาผมไม่ตายนะเก็บไว้หนึ่งก่อน <laughs> มายังไงผมก็ยังได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะครับถึงแม้ว่าพลังโจมตีกับเลือดมันจะเยอะมากๆเลยก็ตามนะครับโดยเฉพาะเล็กซี่เนี่ย <laughs> อันตรายจัดๆเลยมา ถือว่าเลือกมาถูกเลยนะครับแต่จริงๆเราต้องพยายามเลือกอย่างนี้นะครับเพื่ออะไรล่ะเพื่อเราจะได้แต้มเยอะๆนะครับถ้าเกิดสูสีสูสีกันเนี่ยเออ นายมีหนึ่งอ่ะทำไมนายขี้โกงเงี้ยป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง <laughs> มันมีสามโอเคกัดเราก็ยังไม่ตายนะครับ ยังไงเราเตือตัวสุดท้ายไว้ก็ damage เยอะกับเพื่อนนะครับ มา ลุยมาเลยใส่เข้ามา ไม่กล้าดิเล็กซี่อะโถเอ้ยกลัวเฮ้ย ปกติแล้วในเรื่องเล็กซี่จะต้องมีผู้ช่วยนะครับดังนั้น มันมาตัวเดียวเราไม่ต้องไปกลัวมันทุกภาคเลยไม่นะต้องมีตัวช่วยนะ <laughs> ถ้าไม่มีตัวช่วยล้มไฟตรงข้ามไม่ได้นะมันมีหกนะครับตาหน้าผมมีเจ็ดเอาซิ <laughs> มาแลกกัน ดูซิว่าแกจะโจมตีฉันไรโจมตีห้าเสร็จโกทีนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะล้มตัวปัญหาแล้วนะครับออกมาใหม่ <laughs> ชาโค ขนมแล้วทีนี้เรา เรียกว่าขนมเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะโอ้โหขนมจะจัดตายซะอย่าอยู่เลย นี่ไงความได้เปรียบมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่าผมประสบการณ์เยอะฝ่ายยังไงล่ะ <laughs> ไม่อยากจะโม้แต่มันเรื่องจริงไฟเฮ้ยมา ฉันเคยผ่านลีกจิแกนมาแล้วนะไฟฉันนึกรู้ว่ามันหินแค่ไหนมาเลย เฮ้ยไม่กล้าโจมตีไม่กล้าโจมตีก็เสร็จเราสิครับเมกาเคเวอร์ ฉลาดเกินไป <laughs> นี่นะรับไปสองร้อยแปดสิบเจ็ดฉลาดเกินไปเอาสิโหมันมีหกแล้วอ่ะมันต้องทะยานใส่เราอย่างรุนแรงแน่ๆเลยนะผมว่ามันโจมตีห้าไอ้คนเนี้ย เดานี้ใส่ได้เลยนะ <laughs> เพราะมันระวังตัวจะจัดเลยมาโจมมันเลยฉันรอมันนานแล้วฉันอยากกลับบ้านแล้วโจมตีหกว่ะโอเค นี่ผมชนะแล้วนะเพราะว่ามันหมดสแต็กนะครับ <laughs> มันเป็นชัยชนะที่ได้มาอย่างสวยสดงดงาม <laughs> มาเลยอลันก้าโชว์หน่อยเมื่อบ่ายแม่เก๋จะจัดเลยนะครับอ่ามีสองร้อยสมัยเมื่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองมันก็จะเหลือร้อยฝ่าเก็บไม้ตายเอาไว้ด้วย <laughs> เอาไว้ให้อลันก้าโชว์หน่อยนะครับอืมถ้าเท่เดี๋ยวพ่อจะเอาเป็นภาพหน้าปกอย่างสวยงาม <laughs> เฮ้ยมาเลย มามาดูลีลาของอรันก้าหน่อยนะครับว่าจะกัดไอ้ยักษ์นี่ยังไงนะครับมา เฮ้ย บังคับแพ้แล้วไม่ต้องป้องกันแล้วมึงตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันอารันก้าซอรัส ได้ครับพ่อตายซะนี่แน่ เออ กระเด็น <laughs> ล้มหนึ่งเออ โอเค นี่บ้วนน้ำลายใส่มันสักนิดหนึ่ง <laughs> เขาไม่ได้บ้วนน้ำลายเขาเรียกว่าไอ้นี่เขาคำรามมาโถเอ้ยเฮ้ยเราก็ใกล้แล้วนะดูสิ ใกล้แล้วว่าใกล้แรงเพชรแล้วใกล้แล้ว อีกชนะอีกสักสองทีก็ไปถึงแรงเพชรแล้วว่ะ ก็คงประมาณนั้น <laughs> ใช่เหรอ ไม่รู้อะเล่นไปก่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับเล่นไปก่อนยังไงก็ต้องเกาะอันดับเฮ้ยได้ไปเลยโอ้ยได้เงินมาโถ เสียใจสุดๆเลยรู้สึกแบบว่าโอ้โหมึงโผล่มาทำไมเนี่ยไม่ต้องโผล่ก็ได้มั้งสภาพการนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับไปเอาไป ไปดักงูไปดักงูอ่าเรียกว่าขุดหลุมดักหมูป่านะครับอ่าผูกห่วงดักงูนะครับ <laughs> เฮ้ยดูสิสองพันฟ้าเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วแบ็คคิโอตัวเท่าควายเลย <laughs> เฮ้ยไฟอีกแล้วไม่ได้ต้องช้างห้าตัวมึง <laughs> โอเคอ่าโอ้โหดูฟันมันซะก่อนเฮ้ยฟันมันก็แหลมเหมือนกันนะเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆน่ากลัวจะจัดกันนะเนี่ยป้องกันหนึ่งก่อนไม่งั้นผมตายนะไปกินเนื้อที่ตัวเล็กเกินไปอ่ะดูสินี่มันงาบเราได้ทั้งตัวเลยเนี่ยโอ้โหมันงาบ โอ้ยอย่าว่าแต่เตะเลยโดนไปห่างมันแล้วก็ตายแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวโอ้โหไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งโอ้โหสองพันสี่ แล้วมึงมาอยู่แรงนี้ได้ไงวะเออไม่ตายนะป้องกันได้ <laughs> เพราะฉันเก่งยังไงแล้วมาเลยถ้าตัวไล่ๆกันนี่ก็พอสู้ได้อยู่ <laughs> มั้งนะดูสิใครจะไปสู้มันได้วะเนี่ย มามันคิดว่าสองตัวนี้มันจะล้มผมได้มันเป็นไปไม่ได้มาเลย โอ้โหประสบการณ์ก็คงไม่ไหวแล้วนะผมดู <laughs> ดูจากสภาพแล้วว่าต่อให้ประสบการณ์ดีแค่ไหนก็คงไม่ไหวแล้วมันห่างมันห่างกันสามเท่าอ่ะ <laughs> ดูเลือดเนี่ยมันห่างกันสามเท่าอ่ะ มา แต่เราต้องสู้ให้สมศักดิ์ศรีนะครับผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกพูดเลย <laughs> แกคิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอ ฉันมันลูกผู้ชายตัวจริงจะบอกให้ เอ่อผมว่ามันจะโจมตีสาม ผมจะ เอ่อ ป้องกันสามไหม เอ่อไม่ป้องอ่ะ <laughs> ไม่ป้องกันนะครับโอเค มาเลย <laughs> ฉันไม่อยากใช้นายแบบนี้เลยโนโดแต่มันจำเป็นจริงๆว่ะ <laughs> เพราะว่าการที่เราจะล้มมันได้สักตัวเราต้องทำอย่างนี้นะครับ เฮ้ยโจมตีสี่ว่ะมันคิดว่ามันแข็งแกร่งอ่ะไม่ต้องเก็บอะไรไว้ก็ได้อ่ะโอ้โหตายเลยทีเดียวนะครับเฮ้ยมันคิดว่าเราจะป้องกันสามหรือเปล่าก็มีส่วนนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าต้องโจมตียันหกเลยอ่ะคิดดูแล้วก็ป้องกันหนึ่งไม่อยู่แล้วนะครับมาตายซะอย่าอยู่เลย งับนี่บอกแล้วถ้าตัวเท่ากันน่ะล้มได้แน่ๆ <laughs> มา น่ากลัวจะชัดเลยไอ้ตัวนี้ นี่มันตะโคกจะชัด <laughs> มา เฮ้ยโจมตีสามเลยอ่ะโหให้เกียรติเราสุดๆอ่ะมันเหลือหนึ่งนะครับ เฮ้ย เราก็อาจล้มได้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> คิดไว้เฉยๆนะครับ เรามีแค่ห้าเองสแต็กไม่พอว่ะถ้ามีแปดก็พอพอคุยกันได้อยู่ <laughs> ถ้ามีแปดก็พอคุยกันได้อยู่โจมตีหนึ่งโจมตีสองอ่าโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วผมก็อ่าป้องกันหนึ่งก็ไม่อยู่แล้วอ่ะคิดว่าไม่อยู่แล้วโอ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังอีกอ่ะ <laughs> มันไม่ต้องเก็บแล้วก็ได้มั้ง ยังไงแบททีโอกระทืบเราตายอยู่แล้วนะ <laughs> ดูดิ มันผมไม่รอดอยู่แล้วนะครับ เก็บไว้ตัวหลังเองชาญฉลาดสุดๆนะครับอ่าแต่ผมแพ้สักตาหนึ่งว่า ให้แบบว่าเออ เอฟ ซี ได้เห็นไงว่าเออมันไม่ได้ง่ายนะ <laughs> เออเนาะ ผมไม่ตัดออกแน่นอนนะครับมาเลย ปกติทุกไฟท์ผมไม่เคยตัดออกนะครับแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะนะครับผมหนี เฮ้ยไอ้ที่ชนะชนะกันนะไอ้แบบว่าที่ชนะชนะกันนะโอ้เมคทั้งนั้นแหละใครบ้าจะไปชนะทุกตาไม่แพ้เลยเป็นไปไม่ได้นะครับผมไม่อยากจะพูด <laughs> ของผมนี่ของจริงอย่าบอกให้ จริงลิงไก่กา <laughs> โอเคเอาโมโนออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับอืมคงไม่ต้องบอกว่าเอาออกมาทำไมนะครับมีจุดประสงค์เดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ <laughs> เฮ้ย อ๋อยังขาดอีกหน่อยนะครับยังไม่พอนะครับเออโอเค เออแล้วเราจะบิดใครได้ ไม่ได้นะครับโอ้ยได้ของเพียบเลยดูดิ โอ้โหผมยังขาดนกแดงตัวสุดท้ายนะครับถ้าผมได้นกแดงตัวสุดท้ายนี่นกแดงก็จะอุ้ยได้ เจ ดับเบิลยู ด้วยอุ้ยใกล้แล้วว่ะ ใกล้จะได้เปิดแล้วว่ะขาดไม่เยอะ เยอะดิจะไม่เยอะได้ไงต้องหมื่นห้ามาฝ่านะครับต้องรออีกประมาณสักครึ่งเดือนแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับยังไงพี่ก็อยู่แหลงทองแล้วนะอ่าก็พี่ปกติทุกทุกทุกลีกอ่ะพี่ก็ตีแบบนี้แหละเพราะว่าเออให้ไปลุ้นกันไปเดากันนะครับเออผมไม่ชอบอะไรที่มันไม่ได้ลุ้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมตีขึ้นแรงเพชรไปทุกคนก็ไม่ได้ลุ้นเด็ว่าผมจะได้เปล่า <laughs> เออเดี๋ยวไว้สรุปผลลีกเอานะครับเออพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับลีกเป็นยังไงบ้างเข้าไปสู้ได้บ้างไหมอยู่แรงอะไร หรือว่าใครที่ไปอยู่เพชรแล้วจะขิงกันก็ได้นะก็ไม่ว่าหรอก <laughs> อ่ะส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะพอดีฝ่านะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย